สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกกันก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับแนวทางลาวทีวีลาว HD นะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9คัดได้เหลืออยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกนะครับลาวทีวี ผลออก 591เนาะในชุดวินก็มี 5 มี 9 แต่ว่าไม่มีเลข 1นะครับ ก็ถือว่าเข้าแค่เลขวิ่งนะครับก็มี 59 แต่ว่ามันไปอยู่ตำแหน่งข้างหน้า เข้าที่เลข 5นะครับก็เข้าเลขวิ่งอย่างเดียวเนาะลาวทีวี ต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ผลออก 385 00 ก็เข้าเนาะแต่ผมเน้นในผิดตัวนะครับเข้าที่เลข 3 แต่ว่า เข้าวิ่งอย่างเดียวนะครับ แต่ในชุดวินก็มี 35 แต่ว่าไม่มีเลข 8 นะครับ ถ้าจับก็จะได้ชุดนี้นะครับ 35 เดี๋ยวมันแยกกันมา 35 มันเข้าไม่เข้าคู่เนาะ ก็ถือว่าเข้าเลขวิ่งอย่างเดียวนะครับ เข้าเลขวิ่งอย่างเดียว สังเกตแนวทางมันเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยตัวนี้เข้า 59 เข้าไปอยู่ด้านหน้า ส่วนตัวนี้ก็ให้ที่ จะเป็น 35 ก็ 35 แยกกันมานะครับแต่มาเข้าแค่ 2 ตัว ก็ถือว่าเข้าวิ่งโลดเข้าวิ่งอย่างเดียวเนาะวันนี้นะครับลาวทีวีลาว HD ก็มาตามมาต่อนะครับวันที่ 19 แนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะข้างต้นคลิปนะครับการวิเคราะห์การคิดการคำนวณนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูวันที่ 19 เดือน 8 2568 ลาวทีวี ลาว HD นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ2แนวทาง ก็มาดูลาวทีวีกันเนาะนะครับลาวทีวีวันนี้ชุดบินนะครับได้เลข 1 3 4 5 6 เลขเด่นได้1กับ3ครับใครเล่น1ก็ระวังเลข7ด้วยนะครับแต่วันนี้ผมเน้นให้ที่เลข3นะครับ ก็เจาะให้ที่3 1 3 4 3 5 3 6 3ตัวนะครับชุดเดียว1 3 5 3 5ก็ชุดนี้เนาะ ครับเน้นที่เลข3หรือว่าใครต้องการเพิ่มเติมจับเอาได้ในชุดวินนะครับ ครับต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD วันนี้ชุดวิน ได้เลข8 9 1 3 7เลขเด่น ได้เลข8กับเลข9เน้นไปที่ เลข9เนาะ เป็น 98 91 93 97 9ก็ระวังเลข6ด้วยนะครับ จะให้ที่8 3 9เน้นในชุดนี้นะครับ 9339 ระวังเลข6ด้วยนะครับ ครับไปที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ 19 เดือน 8 พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ